สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม ต้องบอกว่าได้เฮกันอีกแล้วครับผมสำหรับวอลเลย์บอลหญิงของไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม โดยต้องบอกว่าสาวสาว ยู สิบเก้า ของไทยนี่โชว์ฟอร์มสุดยอดครับผม ถึงแม้ว่า สอง เซตแรกจะพ่ายให้จีนไปก่อน แต่พอเซตที่ สาม เซตที่ สี่ และก็เซตที่ ห้า สิครับ ชนะรวด สาม เซตครับ เรียกว่าแอดเฮลั่นบ้านกันเลยทีเดียวครับผมซึ่งภายหลังจากที่ไทยเราเอาชนะจีนได้ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายจากชาวโลกครับ เข้ามาชื่นชมและก็เยินยอกับผลงานสาวๆ ยู สิบเก้า ของไทยครับ บางคนบอกว่าไม่เสียแรงเลยที่เชียร์ประเทศไทย บางคนก็บอกว่าไทยนี่แหละ พวกเธอไม่เคยทำให้พวกเราต้องผิดหวัง และชัยชนะนี้คู่ควรกับพวกเขามาก และบางคนก็บอกอีกว่าประเทศไทยพวกเขาถือกำเนิดดาวดวงใหม่อีกแล้ว อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากชาวโลกกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ชาวโลกภายหลังจากที่ไทยเอาชนะจีนไป สามต่อสอง เซตเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นคอมเมนต์ชาวโลกกับคอมเมนต์แรกครับจากบราซิลครับ เขาบอกว่าจะไม่รักทีมไทยทีมนี้ได้อย่างไร เพราะผลงานของเขาช่างสุดยอดยินดีด้วยกับประเทศไทยจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมักสร้างความตื่นเต้นให้กับชาวโลกได้เสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยกับประเทศไทย พวกคุณเนี่ยสมควรได้รับชัยชนะแล้วจากโดมินิกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อจีนนำไทยไปสองเซต แต่ไทยสามารถพลิกกลับมาชนะได้ พวกเธอยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านุสลาคนใหม่ของไทยได้ปรากฏตัวขึ้นในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการเผชิญหน้าที่ยอดเยี่ยมมาก คำทักทายจากกรีซสวยงามมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยกับประเทศไทย พวกเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองมีศักยภาพมากสำหรับรุ่นนี้ และฉันเองว่าเขาสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า สาวไทยพวกเธอทำได้ดีมาก และทำได้ดีสุด ไม่ว่าผลจะออกมาจะเป็นแพ้หรือชนะก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเธอมีศักยภาพมาก ฉันเห็นเลยว่าพวกเขากำลังเติบโต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวอลเลย์บอลของไทยไม่เคยทำให้ชาวโลกต้องผิดหวัง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของจีนเลย ชนะมาสองเซต แต่มาเจอไทย พวกเขาอาจประมาทเกินไป ฉันขอชื่นชมสาวไทย พวกเขาสุดยอดมาก ฉันขอนับถือหัวใจที่พวกเขาไม่ยอมแพ้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า โอ้ my god ไทยเองกลับเอาชนะจีนได้อย่างไร ไม่อยากจะเชื่อ ฉันขอเชียร์ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันยินดีด้วยกับประเทศไทยจากพวกเราชาวบราซิล จะเชียร์ไทยตลอดไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแข่งขันของไทยมันเป็นการแข่งขันที่มีทีมเวิร์กที่ดี ฉันยินดีด้วยกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นไทยโดยเฉพาะหมายเลขสิบสองนี่เขาเปล่งประกายมากสุดยอดเลยกับผลงานของไทยแลนด์ พวกเธอเล่นได้ดีมาก และไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร พวกเธอก็ช่วยกันเล่นอย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ถือเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอีกเกมหนึ่ง พวกเขากล้าหาญมาก และพวกคุณทำได้ดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาทั้งเก่งและโชคดีมากๆ ส่วนสูงไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับทีมไทย ฉันเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหน ฉันขอเชียร์สาวไทย และขอเป็นกำลังใจให้พวกเธอไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอชื่นชมประเทศไทยจากหัวใจเลย พวกเขาตามอยู่สองเซตและกลับมาชนะจีนได้ ส่วนสูงของจีนไม่สามารถทำลายพวกเธอได้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นแมตช์ที่น่าจดจำและก็น่าเหลือเชื่อ มันเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ประเทศไทยจะจดจำการแข่งขันในนัดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจีนเองพวกเขาคงได้อยู่กลุ่มง่ายมาโดยตลอด พอเจอไทยคงประมาท มันทำให้เขาต้องแพ้ไทยแบบที่พวกเราเห็น และหลังจากนี้ครับมีคอมเมนต์จากเวียดนามมาฝากครับผม คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าไทยเนี่ยช่างร้อนแรงเหลือเกิน รู้สึกผิดหวังขึ้นมาทันที มองผิดพลาดเกินไปที่เชียร์จีนมาตั้งแต่แรก หันมาเชียร์ไทยก็ได้นะครับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางทีนะประเทศไทยอาจห่างจากเวียดนามไกลเกินไปแล้ว อันนี้น่าจะถูกต้องที่สุดครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเวียดนามไปแข่งรายการเนี่ยนะ ก็คงเหมือนนักเรียนไปเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันมองว่าก่อนหน้านี้มียุคเจ็ดเซียนของไทยในปี สองพันสิบเก้า ที่สุดยอดแล้วนะ แต่พอมาเจอชุดนี้นะ รู้สึกว่าพวกเขาแข็งแกร่งเกินและยากเหลือเกินที่เวียดนามจะเอาชนะพวกเขาได้ ขอบคุณเวียดนามมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามของเราเมื่อเล่นทีไรรู้สึกน่าเบื่อมาก ทำไมไม่เล่นให้เหมือนกับไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ยู สิบเก้า ของไทยยังเล่นได้ขนาดนี้ ไทยเองมีผู้เล่นดีๆอย่างมากมาย แล้วทำไมเวียดนามถึงไม่ทำแบบเขาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย พวกเขาทำให้อาเซียนภูมิใจเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการแข่งขันในระดับนานาชาติ ทำไมพวกเขาช่างน่ากลัวขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เวียดนามเองคงต้องพัฒนาแบบไทย แต่เราเองอาจไม่มีเงินเท่าไทย พวกเราถึงได้เป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรนะครับเวียดนามสู้ๆนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์จากแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม และก็ชาวโลกครับ ที่พูดถึงฟอร์มอันร้อนแรงของสาวไทย ยู สิบเก้า กับการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ครับ ต้องบอกว่าพวกเธอสุดยอดมากๆครับผม ปรบมือดังๆสิครับและนัดต่อไปครับ สาวๆไทยในชุด ยู สิบเก้า จะแข่งชิงแชมป์โลกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ ในวันที่ เก้า สิงหาคม พวกเธอต้องไปเจอกับทีมเอเชียนี่แหละครับผม ทีมชาติญี่ปุ่นครับ ต้องบอกว่าน่าดู น่าติดตาม และก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม มาส่งเสียงเชียร์ มาส่งแรงใจให้กับพวกเธอกันนะครับผมสาวไทยสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม